จำเป็นที่จะต้องทำกายภาพบำบัดค่ะ แต่ว่าแถวบ้านแม่เนี่ยแม่ไปทำแล้วเนี่ยมันอาการมันไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ปลอดภัยสำหรับคนป่วยสำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งตอนนี้ตอบโจทย์แม่ดีมากๆ
ถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินเราจะส่งที่ศิริราชค่ะ ซึ่งเดินทางประมาณ 5 นาที
สวัสดีค่ะ ชื่อวันวสาหอมอุดม อายุ 45 ปีนะคะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ คือแม่เนี่ยเพิ่งผ่าตัดมานะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องทำกายภาพบำบัดค่ะ แต่ว่าแถวบ้านแม่เนี่ยแม่ไปทำแล้วเนี่ยมันอาการมันไม่ดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็พอดีเพื่อนน่ะแนะนำว่าที่ Siri Arun Wellness เนี่ยเขามีนักกายภาพบำบัดที่มือหนึ่งมากๆ แล้วก็ยังมีพยาบาลคอยดูแล และที่โชคดีที่สุดคือหลานแม่เขามากรุงเทพวันนี้ค่ะ แม่ก็เลยขอติดรถเขาเข้ามา แล้วก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมที่ Siri Arun Wellness ตอนนี้ค่ะ ก่อนที่แม่จะจองห้องพักหรือติดต่ออะไรอย่างนี้นะคะ แม่อยากให้พนักงานเนี่ยเขาพาแม่เยี่ยมชมสถานที่ต่างๆก่อน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าเกิดมีญาติมานอนเป็นเพื่อนก็ให้นอนตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะสามารถเข้าเฝ้าได้หนึ่งท่านค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ห้องนี้จะเป็นห้องผู้รับบริการค่ะ ซึ่งจะกว้างมากแล้วก็ทางศูนย์เราจะเน้นเรื่องของธรรมชาติบำบัดด้วยค่ะ ทุกห้องนะคะ เตียงจะเป็นเตียงไฟฟ้าค่ะเราจะมีระบบเหมือนในโรงพยาบาลเอกชนค่ะ
อืม
ก็คือเราจะมีระบบ
อืม
Nurse Call ค่ะ ที่สามารถกดเรียกพยาบาลได้ตลอดเวลา
อ๋อ อ่ะตรงนี้ใช่ไหมคะอ๋อตรงนี้ดีมากเลยนะคะเนี่ยอุ๊ยตอนนี้แบบ
24 ชั่วโมงใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่รู้สึกปลอดภัยมากๆเลยค่ะ
ได้เพราะว่าพอกดเรียกปุ๊บพยาบาลเขาจะถามกลับมาในนี้ได้เลยเราสามารถโต้ตอบกับเขาได้เลยทันทีว่าเราต้องการอะไรค่ะคุณพยาบาลเขาจะมาให้
อืม อืมแล้วถ้าฉุกเฉินนี่ส่งโรงพยาบาลได้เลย
ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินเราจะส่งที่ศิริราชค่ะซึ่งเดินทางประมาณ5นาทีแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ฉุกเฉินแต่ผู้รับบริการต้องไปโรงพยาบาลเนี้ยค่ะเราจะส่งตามสิทธิ์ค่ะค่ะสำหรับห้องน้ำนะคะก็จะกว้างมากค่ะเพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของการที่จะใช้งานรถเข็นที่จะหมุนรถเข็นโดยที่มีพื้นที่เพียงพอในการเคลื่อนย้ายรถเข็น
อืม อืม อ๋อสามารถเอารถเข็นเข้ามาตรงนี้ได้เลยแล้วก็
ใช่ค่ะ
ที่อาบน้ำนี่ก็
ค่ะ
น้ำร้อนน้ำอุ่นแล้วก็ไอ้ตรงนี้อะไรอะคะเนี่ย
ใช่ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งสำหรับผู้รับบริการค่ะ ซึ่งตรงนี้สามารถนั่งอาบน้ำได้ค่ะ
อืมสะดวกสบายมากเลยค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
รู้สึกปลอดภัย นะคะเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยโอ้ยดีมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็ในห้องน้ำจะมีระบบฉุกเฉินที่สามารถกดเรียกเจ้าหน้าที่ได้ค่ะตรงนี้ใช่ค่ะ
อ๋ออันตรงนี้ใช่ไหมคะ คืออันนี้เรียกได้24 ชั่วโมงเลยไหมคะ
24 ชั่วโมงค่ะ
อืมคือนอกจากนักกายภาพแล้วยังมีพยาบาลอยู่ในโรงในนี้ตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ มีพยาบาลดูแล 24 ชั่วโมง มีน้องๆผู้ช่วยทางการพยาบาลดูแลเรื่องของกิจวัตรประจำวันให้ค่ะ
อื ม
ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องรวม 3 เตียงค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ โดยห้องก็จะกว้างมากค่ะ แล้วก็เน้นในเรื่องของธรรมชาติบำบัดเหมือนกันค่ะ
อยู่แล้วแบบไม่ต้องกลัวเหงาดีถ้าอยู่สามคน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะคะแล้วอย่างนี้ญาติก็พักไม่ให้ญาติไม่อนุญาตให้ญาติมาพัก
ถ้าเป็น ใช่ค่ะ ถ้าเป็นห้องรวมจะไม่มีญาติพักค่ะ
อ๋อ อืมค่ะแล้วถ้าถึงเวลาทำกายภาพบำบัดถ้าจำเป็นลุกไม่ได้ก็มาทำที่เตียงเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าลุกไม่ได้ก็ทำที่เตียงค่ะ โดยเราจะมีม่านกั้นอยู่แล้วค่ะ แต่ละเตียงก็คือจะ private อยู่แล้วค่ะ
อืมการดูแลก็เหมือนกับห้องพิเศษที่ชั้นสี่เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ การดูแลทั่วไปของพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ เราให้การดูแลเต็มที่ทุกห้องค่ะห้องน้ำจะเป็นด้านนี้เลยค่ะ
อืม
จะเป็นห้องน้ำแยกค่ะ
อืมก็อำนวยความสะดวกเหมือนกับห้องพิเศษเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอุปกรณ์ช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงวัยแล้วก็
ค่ะ กิ่งฉุกเฉินเหมือนกันค่ะ
อืมอันนี้ดีอันนี้คือสำคัญมากๆเลย มีเครื่องอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์นะคะแล้วก็สามารถกระตุ้นไฟฟ้าได้ด้วยเช่นกันค่ะ
อืม อัลตราซาวด์ที่ใช้ส่วนไหนได้บ้างคะ
คือใช้ได้ตามข้อต่อหรือว่ากล้ามเนื้อได้เลยนะคะถ้าเรารู้สึกว่ามีอาการปวดหรือว่ามีอาการเรื่องของอักเสบอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถใช้ได้นะคะ
อื ม ของแม่เนี่ยที่มีปัญหาเรื่องผ่าเข่ามาอย่างเงี้ยหนูมีแผนการคือให้แม่ต้องทำกายภาพบำบัดเนี่ยอาทิตย์ละกี่ครั้งคะ
อันนี้ก็ถ้าเป็นเรื่องของการผ่าเข่านะคะก็จะดูก่อนค่ะว่าช่วงแรกมีระยะของการปวดบวมแดงร้อนไหมระยะของการอักเสบไหมใช่ค่ะแต่ถ้ายังมีอยู่อาจจะใช้ร่วมกับอัลตราซาวด์หรือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าให้ลดปวดก่อนนะคะแล้วก็ร่วมกับการบริหารกล้ามเนื้อรอบข้อเข่าค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะแล้วอาทิตย์หนึ่งทำกี่วันนะคะ
ใช่ อาทิตย์หนึ่งอาจจะเป็น3วันต่อสัปดาห์ใช่
3 วันอ๋อแต่ว่าสะดวกเพราะว่าแม่จะมาพักที่นี่เลย
ค่ะ นี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์สำหรับฝึกบริหารกล้ามเนื้อมือนะคะใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยที่แบบมีอาการอ่อนแรงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นี่เหรอคะ อ๋อเหมือนกระชับกล้ามเนื้ออืมค่ะแล้วอันนี้ล่ะคะเนี่ยเหมือนนึกว่าของเล่นเด็ก
ใช่ ใช่ ค่ะ อา เช่นเดียวกันเลยค่ะแต่ว่าผู้ที่มีอาการอ่อนแรงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอาจจะไม่สามารถทำได้เต็มที่
อ๋อก็เลยใช้อุปกรณ์ที่เป็นแบบเล็กๆพลาสติกอย่างนี้นะคะแล้วอันนี้ล่ะคะเนี่ยอันนี้คือ
ใช่ค่ะอันนี้ ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจักรยานนะคะสำหรับปั่นมือนะคะอันเนี้ย
ปั่นมือเหรอคะเพื่อบริหารส่วนไหนคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นกล้ามเนื้อแขนในช่วงแรกค่ะเพราะว่าบางคนอาจจะมีแรงแค่ข้างเดียวนะคะ
อ๋ออย่างคนที่แขนชามือหรืออัมพาตครึ่งซีกอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาก็จะได้ใช้แขนอีกข้างหนึ่งช่วยในการปั่นใช่
อืมดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่เยี่ยมชมนะคะ บอกตรงๆเลยค่ะว่า Amazing มากๆ คือถูกใจที่นี่มากๆ เพราะว่าสถานที่นะคะ เหมือนโรงพยาบาลเลยค่ะ ตั้งแต่เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถ แล้วเข้ามาตรงพนักงานต้อนรับ และที่สำคัญขึ้นไปดูห้องพักนะคะ มีห้อง Deluxe แล้วก็ห้องแบบ VIP ซึ่งตอบโจทย์คนที่อยากอยู่แบบสบายๆ ยาวๆ แล้วก็ยังมีนักกายภาพบำบัด มีพยาบาลดูแล ซึ่งบอกตรงๆว่าดีมากๆ แล้วก็สถานที่ก็คือถูกใจค่ะเหมาะกับการมาพักผ่อน แล้วก็ทำกายภาพบำบัดรักษาไปพร้อมกันเลยค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกปลอดภัยสำหรับคนป่วยสำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งตอนนี้ตอบโจทย์แม่ดีมากๆ แล้วในห้องนอนนะคะ เตียงเนี่ยเหมือนกับเราอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนเลยค่ะ แต่เอาจริงๆนะแม่ว่าเหมือนเราไปพักโรงแรมอะค่ะ แต่ว่าเราได้ดูแลสุขภาพด้วย ใครที่จะต้องมีการผ่าตัด แล้วจะต้องพักฟื้นยาว แล้วต้องทำกายภาพบำบัด แล้วยังไม่รู้ว่าจะไปรักษาที่ไหนต่อ แล้วก็ถ้าอยู่บ้านไม่มีใครดูแล มาที่นี่เลยค่ะ Siri Arun Wellness เพราะว่าเขามีทั้งนักกายภาพบำบัด มีพยาบาลแล้วอยู่ใกล้โรงพยาบาล คือสามารถเรียกนักกายภาพบำบัดและพยาบาลได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วสถานที่ก็ปลอดภัย และอยู่ยาวๆไปเลย ใครสนใจอยากจองที่พักเข้าพักที่นี่นะคะ ก็สามารถจองแพ็กเกจผ่าน hdmall.co.th ค่ะ